สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กบนะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสด ทำคลิป ไปด้วยกับขับรถไปด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้จะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างไหมคะ วันนี้เราขับรถไปไหน
ก็ วันนี้ไปเคลียร์งานต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำงานก็ ใช้เรียกว่าอะไรฮะ วันนี้ก็ช่วงนี้เนาะก็เปิดโอกาสให้เราขยับขยายมากขึ้นหลังจากเคสโควิดเนาะที่มี การล็อกลงล็อกดาวน์อะไรต่างๆนะตอนนี้ก็เริ่มจะมีการขับเคลื่อนนะฮะแต่ละคนก็เคลื่อนย้ายตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม ขยับตัวเองมากกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้นะ
ค่ะ
เศรษฐกิจเนี่ยทุกคนก็ต้อง ดิ้นรนกัน แล้วก็ในส่วนพี่กบก็มี ลูกค้านะมีเพื่อนๆที่ติดต่อดีลงานนะอยากได้เกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าการ ค้าขายนะฮะ ต่างๆธุรกิจ
ได้ได้ข่าวว่า หลังจากที่โควิดเนาะเห็นพี่กบบอกว่าร้านส่วนมากร้านค้าที่ทำผมอ่ะเขาเขาปิดใช่ไหม
อืม ครับ
แล้ววันก่อนเห็นไปตัดผมรู้สึกเป็นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ นี่นี่ตัดผมละ
<laughs>
ตัดผมเป็น เป็นเรียกว่าดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยเพราะว่า
ถ้าถ้าร้านค้าเขาไม่ไม่เปิดให้ให้ตัดผมแบบเนี้ย มันจะมีผลกระทบอะไรไหมคะผู้ท่านผู้ชาย
อ๋อก็ที่ผ่านมาก็ตั้งแต่มีนั่นนะฮะคือไม่ได้ตัดผมเลย
สำหรับท่านผู้ชาย
<laughs> ก็ปล่อยผมยาวรกรุงรังพอสมควรนะก็ก็ค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ตัดผมแล้วนะตัดผมแล้วตัดผมเรียบร้อยแล้วเป็นผู้เป็นคนได้
อืม ตัดผมเรียบร้อย แล้วพ่อค้าเนาะ ก็ก็จะอาจจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเนาะ
อ๋อตอนนี้พอเป็นอย่างนี้ก็ขยับได้แต่จริงๆแล้วอะฮะในโลกปัจจุบันนี้เรื่องของการ อ่าใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับทุกคนหันมาใช้มาใช้เรื่องออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ นะรูปแบบการ เรียกซื้อขายออนไลน์ตอนนี้นะฮะถือว่าทุกคนก็คุ้นชินใช้คำว่าคุ้นชินเลยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพี่กบเองก็ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะอยากจะบอกว่าพี่กบเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสานงานติดต่อนะลงเกี่ยวเรื่องของคลิปต่างๆเป็นคนกลางทำหน้าที่สื่อสารให้กับ ให้กับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านแล้วผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยได้ได้สั่งซื้อสินค้าจากชาวบ้านก็ถือว่าช่วยช่วยชาวบ้านมาเยอะ
อืม ช่วยช่วยชาวบ้านไปด้วย
ในการค้าขายเนี่ยในส่วนที่ส่วนตัวแล้วตอนนี้นะถือว่ามีการช่วยให้ชาวเกษตรกรเนี่ยขายของผ่าน การติดต่อผ่านช่อง YouTube ของพี่กบเนี่ยในอำเภอเขาชะเมาหรือที่อื่นนะที่พี่กบช่วยเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะครับ
ยอด ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงทำออนไลน์
เออบางเจ้านี่ผมยกตัวอย่างในเรื่องของหมากอะไรเงี้ยเรื่องของหมากแล้วกันพี่กบเอ่อทำให้เกษตรกรขายหมากเนี่ยสองสามแปลงเนี่ยสองสามเจ้าเนี่ยหมากที่ขายไปเนี่ยบางเจ้าเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลย
โอ้โฮ
มีเป็นแสนต้นก็หมดเลยนะครับแล้วก็มีอีกอ่าประมาณอีกเจ้าสองเจ้าที่พี่กบทำตลาดให้ก็กำลังโอเคช่วยแล้วก็ในเรื่องของพันไม้ต่างๆในเรื่องของ
โอ้โฮ
เอ่ออื่นๆอีกหลายๆอย่างพี่กบก็มองว่าอ่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการ ช่วยเหลือเกษตรกรเดี๋ยวต่อไปนะใครก็ตามที่ ที่มีอะไรดีๆอยากจะให้พี่กบลงให้นะครับพี่กบก็จะลงให้ใน ส่วนของผู้ผลิตเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรต่างๆให้ลูกค้าก็ดีลกับผู้ผลิตโดยตรงเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านพี่กบแล้วนะครับในส่วนตัวเนี่ยพอแล้วนะในส่วนตัวเนี่ยจะไม่ไม่คอยเป็นคนคอยรับออเดอร์อะไรแล้วนะครับพี่กบจะลงให้กับเกษตรกรในอำเภอเขาชะเมาหรือใกล้เคียงต้องการให้พี่กบลงให้นะยินดี ยินดีลงให้ฟรีๆเลยนะครับ
อืม
ก็
ดีดีค่ะพี่กบ
ถือว่าที่ผ่านมาพี่กบเองก็ส่วนตัวก็เนาะได้มาอยู่ในลักษณะของการสร้างตัวตนในการสร้างยูทูบเบอร์ในเกษตรในพื้นที่จากการที่เรา มีวิกฤตนะเรามีวิกฤตของตัวเองแล้วเราก็มาทำ แบบนี้แล้วก็ตอนถึงจุดหนึ่งเราก็พอตั้งหลักได้ใช้คำว่าไม่ไม่รวยไม่อะไรมากมายแต่ว่าพอตั้งหลักได้พอตั้งหลักได้ก็อยากจะจะช่วยเกษตรกร ช่วยชาวบ้านคนที่มีวัตถุมีวัตถุดิบมีผลิตภัณฑ์อะไรของตัวเองอยากให้สร้างโอกาส tv ครับ ลงในช่อง นะครับสร้างโอกาส tv แล้วก็ติดต่อโดยตรงกับลูกค้าโดยตรงฮะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการลงมากขึ้นโดยลูกค้าก็สามารถติดต่อกับผู้ผลิตโดยตรงเลยนะไม่ต้องผ่านพี่กบแล้วนะพี่กบก็พอแล้วนะครับในส่วนนี้แต่อยากจะลงให้ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพี่กบ
ครับผม
ก็ดีเนาะ ถ้า ถ้าเรามีช่องทางออนไลน์ แล้วก็ อ่า ทีมชาวบ้านได้มีส่งผลผลิตออกมาโดยที่ สบายๆแบบออนไลน์เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเราช่วย ชาวบ้านไว้ด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องออนไลน์แนวทางการทำสร้างตัวตนออนไลน์แม้แต่จาก basic ไม่เป็นเลยนะอยากจะเรียนรู้โอเคตรงนี้พี่กบพร้อมที่จะนะเชิญชวนท่านที่สนใจก็ติดต่อโดยตรงนะกับพี่กบได้โดย ในในช่องเบอร์มือถือที่ไว้ในลิงก์นี้นะฮะแล้วก็ ลิงก์ไลน์ด้วยและเบอร์มือถือด้วยนะถ้าหากอยากจะเรียนรู้จริงๆเอาจริงนะครับรับคนที่เอาจริงนะแค่สิบคนเท่านั้นนะครับต้องการนะฮะช่วยคนเพียงสิบคนเท่านั้นนะฮะสอนสิบคนที่ต้องการที่อยากจะมีรายได้เอ่อหรืออยากจะสร้างโลกออนไลน์นะฮะสร้างตัวตนแล้วก็ ทำนะการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง YouTube การเล่นทำ ไลน์นะยังไงตัดต่อคลิปยังไงแล้วก็จะจะมีช่องทางเพื่อเอาไปสร้างการตลาดนะฮะมีสินค้าของตัวเองหรืออะไรต่างๆแนวทางต่างๆหรืออยากจะให้นะก็เรียกเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาทำการตลาดสินค้าที่พี่กบทำตลาดอยู่ก็ก็มา ติดต่อมาได้นะยินดีที่จะ แนะนำเทคนิคต่างๆนะครับโดยตรงนั้นก็คือขอแค่สิบคนเท่านั้นครับรับแค่เพียงสิบคนเท่านั้นนะครับ นะทำยังไงให้สร้างตัวตนในโลกออนไลน์และทำการตลาดผ่านออนไลน์ได้นะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างอาชีพตัวเองได้นะครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โฮ
ครับ
ขับรถไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ ก็สรุปเลยนะคะ
ใช
ถ้าใคร่มีพันไม้ต้นไม้หรือที่ที่จะเสนอผลิตภัณฑ์เนาะ
ผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะ
อยากจะปลูก อยากจะส่งขายก็ให้ช่วยทำตลาดก็ให้
ให้ช่วยทำตลาด
ทักมาทางพี่กบได้เลยนะคะในไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือช่องทาง
อืมยินดี
YouTube นะคะ ทุกคนก็อยากจะมีเป็นช่องของตัวเองเนาะ เราก็สามารถทักทายเข้ามานะคะว่าทำยังไงกันเนาะ
ครับ ครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้คือช้ามาสร้างช่องเองไม่ทันอยากให้พี่กบ
เริ่มต้นแรกๆ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฟรีๆเลยนะครับลงให้ฟรีๆในพื้นที่ของอำเภอเขาชะเมาเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
อำเภอเขาชะเมาแต่ถ้าไกลๆนิดหนึ่งให้พี่กบไปทำให้เนี่ยอาจจะอาจจะต้องดูดูแลเขาเรียกว่าค่าน้ำมันซึ่งตรงนั้นก็ไม่มากมายนักนะฮะแต่ว่าจะจะยินดีนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ในส่วนที่พอทำได้นะครับแต่ว่าในพื้นที่เขาชะเมาฮะไม่ไกลมากไม่เป็นไรสามารถเข้าถึงได้อยู่แล้วนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวขับรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ